มิถุนายนวันที่หกปีพันเก้าร้อยหกสิบหกเหรอ นี่สุนี่กูเล่นอะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ อืม มันทำอะไรวะเสียงแม่ง อ๋อซื้อมีดอะ เหมือนใช่อะไม่ใช่มีดนะมีดนี่ใจ ไม่ใช่อะ อืม ทำพิธีไสยศาสตร์ เชื่อเลยไสยศาสตร์มีจริง
ไสยกากอะดิ
ไสยกา ดันเต้ แมนโนเออมาโน คือหาชื่อส้นตีนที่หายมันตั้งได้ไงวะ เฮ้ยอีกา อีกาติดไฟเกิดเป็น ลูเซียส เลย โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะคุณอยู่ผมฟอร์เซ่กับเกม Lucius เกมนี้โอ้อะไรวะ ซื้อมาตั้งชาครึ่งเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลย
ต้องขอบคุณกู
เออใช่ต้องขอบคุณคุณ เอ ซี ที สกัดตาที่ไปโหลดมาเพราะว่า ผมเพราะว่าโมตัวโมเด็มโมเด็มกับโน้ตบุ๊กผมอยู่ไกลไกล ขี้เกียจไปเสียบสายแลน
มึงต้องให้กูไปโหลดที่ร้านเกม
เออ
ไม่พูดสักหน่อยเลยเหรอ
รอโหลดไง
อืม
มึงก็รู้
พูดอะไรเรื่อง อย่างไม่พูดเลยเลย
กูไม่รู้จะพูดอะไร เอาเถอะ อ๋อ พฤษภามิถุนายนวันที่หกปีพันเก้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้กูอ่านไม่ทัน อันนี้เขาเรียกเพลง Happy Birthday มึงเหรอ
ไม่รู้อะ เพลงกูไม่คุ้น
อืม
It's time to blow out the candles. Remember to make a wish,
เวลาเป่าเทียนแล้วอย่าลืมจำไว้ด้วย อธิษฐาน นั่นแหละลูกพ่อ
Very good.
ดีมาก โอ้ชุดสูทเหมือนพ่อเลยครับ สุขสันต์วันเกิดลูก เหมือนกูแบบ <laughs> เหมือนลูเซียสแกแบบ เออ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 มึงจัดก็จัดนะครับ กูไม่สนใจซักกะตีด
Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes.
ลูเซียส เป็นใบ้เหรอ
He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no
เออ ก็ นั่นแหละ
เว้ย เอ้ย
later than ten.
Yes, ma'am. เป็นใบ้ ยิ่งกว่าใบ้
หลังจากตอนเย็นนั้น แมรี่ เอาแมรี่ อืม ทำปากเป็ดให้อีกเนาะ มึงอย่ามองเขาด้วยสายตาแบบนั้นนี่ แล้วก็ทำปากเป็ดใส่อีกเฮียมันน่า มันหน้าตามกลัวส้นตีนนะ ไอ้ลุงนี่ใครวะ
ลุงนี่ใครก็ลุง
อืม โอ้เอาง่ายๆกว่า
ง่ายปะล่ะ
ไอ้เฮียนี่ใครวะ จบ
ไอ้ลุงนี่ ไอ้ลุงนี่ใครวะก็ลุงไง
อืม
ลุงมนุษย์ลุงไงไม่รู้จักเหรอ
โย่ what's up what's up what's up กาย เดี๋ยวแป๊บนึง ปรับมาสักนิดหน่อย อืม มีเดียมก็พอ
ภาพสหายเลย
เออ โอเคนี่ก็พอ โอเค โทษทีครับ Current the skill level อะไรเนี่ย Pick up อะไรเนี่ย Pocket ใช้หนึ่งอ่ะ โอเค โอเค ทิ้ง เอากูไม่ทำอ่ะ ไม่ทำเว้ย ไม่ทำ กูไม่ทำ ไม่ ไม่ทำ ผู้โอแมน โทษทีนะ
ใช้ตาเปิด ใช้ตาเปิด
โอ้ กูว่าแม่งหน่วงๆไปนิดนึงเว้ย ปรับแม่งโลเลยสัตว์ อ่ะ มึงพอใจยังไอสัตว์ ฮะ เฮีย เอาล็อกไงวะ ล็อกไงวะ เปิดไฟก่อน เฮ้ย
นี่เปิดแล้วใช่ไหม
ไม่เปิด ไม่ได้ เออ ใครได้เปิดไฟทีผมมืด เอา
อะ ปิดไฟทำไม ไอ้ Fourze Gaming
เอาแล้วกูจะล็อกทำเหี้ยอะไร
เรื่องของมึง
อืมอ๋อแล้วกูจะเออเรียบร้อยละ อืม หน้ามึงมืดเชียบหาย อืมแมรี่เริ่มหนาวแล้ว
แมรี่ แมรี่นั่นเหรอ
อือฮะ
แมรี่แรมเมดนะ
แมรี่คนละแมรี่เอาชิบหายประตูล็อก เองสวยแล้วไงครับ สวยแล้ว ผมเดินแบบมาเฟีย มาเฟียลูเซียส ไปแบบเท่ๆ แล้วกูก็ต้องมานอนมึงไป
ในเช่นนั้นแล้วใครก็ไม่รู้
อืม
มาทำหน้า แค้นใครมา
มึงทำหน้ากวนตีนใส่งี้มึงอยากมีเรื่องไหนน้อง หาไปที่อีกา อีกาพ่อ มึงก็มองหน้ากูอีกเหี้ย เย็ดมีเนตรวงแหวนด้วยโอ้โห ลูกศิษย์ไรเดนมาเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเคโอเค ไม่มีเนตรวงแหวนกูนึกว่าลูกศิษย์ไรเดน ตายแล้วอุ้ย มันตายแล้ว แล้วเราคงว่าใช่มันก็ต้องเก็บหลักฐานอยู่ดีนี่หว่า
ตัวซะซีดเลย
อืม
If I put the pieces together, this all started years back
อืม แม่งเพิ่งเข้าอันนี้เนี่ย กู
with the arrival of a new life.
เอาสแตร์เอา บันได
Dante Manor was a place filled with darkness,
เออ ไม่ใช่ แมรี่ เออล่าสุดเลย
and there were outward ambitions and hidden histories in that house.
เจนส์ใครก็ไม่รู้
I tried to help.
โจวิต้า
I should not have become so involved.
โปรเจกต์ฟาคายสี่
But how these things unfold and we are thrust on the scene,
ทอม
ทอมเคนซี่อ่ะ
I can't account for it all.
สปิน เตอร์เซลเนี่ยนะ
ไม่ใช่ โอลิ คอน
For my part in these events, I waive responsibility.
แอนโทนิโอ
But it's there. It's a mark.
ทอมเคนซี่แอสซินคีด
A mark I should have noticed.
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละเกมเลยฟาเบียสเอา
Its source, at the center of it all,
God help us Lucius
was the boy.
นี่เพิ่งเข้าเหรอเนี่ย
อืม ใช่
เพิ่งจบโปโลกราฟเหมือนกัน
ลูเซียส มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ลูเซียส ให้เสียงภาษาไทยโดย ฟอร์เซ่คุง อ้าว บ้านไฟไหม้ แล้วกูอยู่ได้ไงวะ เอ้ย มึงมาไงวะ
Lucius, there you are.
เอ้ย มาไง
Here I am,
เอ้ย มาไงวะ
face to face. It's okay.
มันบอกว่ามาหาพ่อมึงไง
You can trust me. You know who I am, don't you? I've come to speak to you about your
โย
Each offering you bring me will make you big, mighty. It's a simple thing to do, Lucius.
กูให้ กูให้มึงครับ
You can influence your future and become a master over all.
เอาก ดคิว แม่งมาเฉย กูให้มึง เอา กูให้มึงครับ กูให้มึง
But oh, so much to do.
เอากูให้ มึง ให้ มึงกูให้มึงเนี่ย
So much I
กูให้มึงเนี่ย
I have some things for
กดเมาส์หนึ่ง
boy. There
กดไปแล้วครับ กูเก็บ เก็บหยิบไปแล้ว คอมไบล์ อะไรวะ ไงวะ โย โย
You'll need this notebook.
ร้อน
It will help you on your journey.
โอ้
Excellent.
เปิดแอร์เปิดแอร์ดี
จัดไปแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเปิดเอง
And look, a flashlight.
มึงอย่าเล่นเกมไป
ได้เลย อ่ะเอาไป
This will help you find your way around.
กูให้ เอาชิบหาย เอาไป
Go ahead.
เอาไป
ยี่สิบสององศา แม่งประชด
Pick up your new toys and see how it works.
กูร้อน
กูหยิบไปไล่สัตว์ หยิบชาติหนึ่งไอ้เหี้ย กูหยิบชาติหนึ่งเนี่ย เนี่ย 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 ไอ้เนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าเขาเรียกไฟฉายอ่ะ กูหยิบมาก่อนแล้วกูเป็นพวกมือบอลเว้ย ชอบหยิบมา เอาปิดไฟแม่งเลย
มองไม่เห็นจะปิดทำไมบอกให้เราหยิบไฟฉายแล้วทำเหี้ยอะไร
Such a bright.
เออเมื่อกี้ถูกอ่ะ
Now, Lucius,
ก็รอให้แอร์มันเย็นนะ ครับ
to do a little something. It is important that you are not caught.
จะได้ เย็นสบายใจ เฉิบ
In the kitchen, you left the lock on the freezer door.
เออผู้โอแมน
Hide it where nobody can find it.
เหี้ย
อ่ะกู ให้
Otherwise, they will discover you.
กูให้ ลองตีหน่อยวะ
And believe me, you wouldn't want that to happen.
เปิดดิมองไม่เห็น
Go now, get the padlock before he learns
เออเออเออ เออ มีอะไรมาสอนก็บอกได้ อ่าผมนี่ตื่นมาเลยครับ ตื่นมาได้ไงวะ ไปแล้วไปแล้ว fire เอ้ย left shift อันนึงก็ open map เออรู้สึกว่ากูจะไม่ได้โง่นะ เออ
มึงจะไม่ได้
ไฟฉายสักครู่
มึงไม่ได้โง่แต่มึงก็โง่กว่ากู
เออ
ถูกป่ะ
มาทะนี่คือ เปิดแม่งอ่ะปิดแม่งหมดเลย ใครใครเขาสั่งให้สองให้เปิดเออนี่เปิดพลังงานทดแทนถูกต้อง
พลังงานทดแทน
อันนี้ผิดทำผิดปิดเออเปิดทดแทนดีมาก เฮ้ยไม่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 เราต้องผ่านทางนี้แล้วไอ้เหี้ยไอ้ไซโคติดแล้ววะ ไหนวะ นี่นี่ปิดตรงนี้ เออแล้วพลังงานทดแทนคือตรงนู้น บ้านมึงรวยกันนักเหรอครับเปิดไฟ เมื่อไหร่
บ้านมันรวยไง
เออวะกูลืมบ้านแม่งเป็นคฤหาสน์เฮ้ยของดี เก็บมาเปียบ เก็บมาก่อนไม่รู้เป็นอะไร
มีการกูลืมด้วยนะ
อืม
คฤหาสน์นะเว้ยไม่ใช่บ้านธรรมดา
ไป เออไม่มีผิดปกติมันจะล็อกให้เตียวะ ไปละกูไปละกูไปละอันนี้เปิดไว้ เออนี่ปิดเออนี่ปิดส่วนในห้องครัวมันก็เปิดแค่เนี้ยมันจะไปยากอะไรวะเออจบ แล้วกูก็เก็บแม่กุญแจ กด คิว โอ้ โอ้ level up ผู้ใดกรีดครับใครกรีด
ผู้ใด ใครกรีดก็ไม่รู้
อืม นักสืบแม็กกาฟินครับเกิด
Detective McGovern,
อะไรขึ้นครับเอ้ยไม่ใช่นักสืบดิเฮ้ย
what do we got here?
It looks like a cardiac arrest, sir.
อะไร ของมึงอีกวะ
The woman collapsed in the walk-in freezer.
กูพูดผิด เหี้ยกูจำ ผิดระหว่างนักสืบกับนักเสือก
This was probably caused by the sudden change in temperature. She was in her mid fifties.
นักเสือก คิดได้ ไง
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
แล้วเขาแล้วคุณ
เอ๋
ได้คุยกับเจ้าของบ้าน
No, sir.
เลยครับเปล่าเปล่าครับตอนนี้อยู่ในห้องครัว
They're waiting for you in the kitchen.
ชาลีนะ
ใช่ชาลีแวกเนอร์
คิดว่าชาลีแม็กนัม
ใครวะ
ไม่รู้ กูตั้งเอง ชาลีแม็กนัม
How can something like this happen?
ไม่รู้มึง
เจออะไรสิ่งผิดปกติหรือ เปล่าครับนักสืบ
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure.
แล้วก็ดูแต่ไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลย
I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
โอ้ไม่มี ใครเข้าแล้วครับ นอกจากกูจะมือบอลเข้าเข้ามาข้างในอ่ะ
Thanks, Detective. We'll try our best.
ขอบคุณครับดี ครับขอบคุณครับนักสืบ ไม่ต้องขอบคุณหรอกพ่อ
แม่งโคตรเนียนเลยเฮีย
โคตรเนียนนะ
มึงนักสืบมันบอกว่ายังจับไม่เจอวะ เออ
โอ้กรกฎาคมวันที่สิบสองปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
หกปีต่อมา
ใช่ ก็มันก็หกขวบพอดีอะ
ไม่ใช่ไง